โอเคค่ะ ขอเชิญพบกับคู่ชิงค่ะ
บ้าไม่ได้
เร็วเร็ว
เดี๋ยวพี่
เร็วโอเคเร็ว
แต่งตัวแบบนี้เหรอ
อีเบือกอีเบือก
ใช่เบล
นะนะ
เบลจริงเบล
เนี่ยดูไอ้ไบร์ทมันดิ มันเต้นท่าทุเรศมากเลย แต่ accent มันได้นะ ลงจังหวะเพลงเลยนะ
ลงจังหวะ
ลงจังหวะ
พี่ก็ไปว่าเด็กมันตลอดเลยเออพี่คิมขอท่า พี่คิมแต่งตัวแบบนี้มาสอน ขอขอขอเพลง ขอเออ
ถอดถอด
ขอท่าตังเกหน่อยสิที่ที่ไอเนี่ยเดี๋ยวหนูจะถ่ายวิดีโอ เอาไปส่งเขาขอตังเกหน่อยเร็ว
เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธไอเอิร์ธมามามา
อ่ะครูใส่เสื้อมา
เออ
ใส่เสื้อก่อน ไม่ใส่ด้วยไม่ใส่ด้วย
สอนไปแล้วนะเว้ยทำไม่ได้นะเว้ย
มองข้างมองข้าง
โอ้ยขอบคุณเออ
เปีย
อย่างงี้ให้ไหมครู
ปาก
เอาไป one two three four มาโมโหใครมาคุณไม่ทำลาลูกแข็งแกร่ง แม่ ตาแรงทะเล
ใจเย็นใจเย็น
พี่คิมพอหยุดโอเค โอเคขอบคุณค่ะ โอเค โอ้จ้ะ เดี๋ยว พี่ม่วงม่วงพี่ ม่วงม่วง
โอ้ยอะไรต่อ
ติวติวติว
ไม่เอา
เตล
เมื่อคืนพี่ไปนั้นมาว่ะ ไปรายการนั้นมาว่ะดูดิพูดแล้วขนลุกเลยนะ ไม่เป็นไรนะเว้ยถ้าไม่เชื่อแกไม่ต้องกลัว น้ำมนต์ พี่เอาน้ำมนต์มาฝาก นี่ โอเคไหม
พี่หนูไม่ได้หมองนะแต่หนูดำโอเคป่ะ
ไม่ได้หมองแต่ดำ
อืม คือหน้าหนูไม่ได้หมอง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
เป็นไรอะพี่
เขาเขาหลุด
ไป
มันมันมันเข่าหลุดประจำเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เนาะทั้งตัวเลยปะเนี่ยพี่เนี่ย
พี่เป็นมาหมดแล้วแหละตั้งแต่ซี่โครงยังตีนอ่ะ
หนูว่าพี่ไปพักดีกว่านะ
เดี๋ยวพี่มานะเอาอยู่เนี้ย
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจะสอน เดี๋ยวหนูสอนไหนก่อนนะ